ได้เท่าไหร่รู้บ่
อะไรล่ะปู
อะไรปู
ร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่
ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบสี่ตรงกันอีก
โอ้
บัตรคิว
สี่สิบเจ็ด
สี่สิบสี่สิบเจ็ดแต่ไปจับ อันไปวัดความดันได้ร้อยเจ็ดสิบสี่
ร้อยเจ็ดสิบสี่มันสูง
ครับปูครับผมครับ
นมัสการหลวงปู่ครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับกับนมัสการครับพี่น้อง
อืม
FC
อืมมือนี้ก็
บุกป่าฟาดดง
บ่ได้เอามาจากอันเต็มกระเป๋าก็เลย
แล้วสองห้าศูนย์ที่
เอาพี่ละ ครับผม
อืม
อืมปูฝันจังไหนปู
อืม
ฝันดีป่ะปูถ้าปล่อยเลขชุดนี้ไป
อ่ะตามแนวทางโค้งสุดท้าย
อืม
ก็ฝันเห็นแต่ลูกบอดลูกบาดไปอย่างซั่นแหละ
ปูบังบดเด้อพี่น้อง
ฮะ
ฮะ
ลูกบินเลียดไปอย่างซั่นแหละ
โอ้
โอ้
เอา
เลขมันสิมีศูนย์บ่หรือจังใด
โอ้
เอ้า
ไปเรียนไปเรียนบ่ปูเรียน
อืมเล่นบินเลียดเล่นบอลเล่นบาดไปอย่างซั่นแหละ
อืม
เอา
อืม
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 ในฝันว่า
ในฝัน
ครับ
แต่ว่าเลขสิมีศูนย์อยู่ มันจะเป็นศูนย์บนหรือเสียงศูนย์ล่างนั่นแหละ
อืม
อื ม
จะมีศูนย์น่ะเลข
ครับ
เล่นเมื่อคืนนี่บ่ปู
จะเป็นศูนย์
ลูกบอลไปเล่น
ไปยังไงปูก็ได้ไปเล่นบาสเล่นบอล
ฝันยังวะ
โอ้
โอ้
ว่าว่าเจ้าของเอาชุดบ้านจังไดก็เข้าเฮ็ดจังไดก็เข้า
ฝัน
อืม
อืม
อยู่ไกลมันได้ก็เข้า
อืม
โอ้
โอ้เล่นบาส
อ้าว
ลงไปตลอดโอ้คือเก่งเดี๋ยว
เอาแล้ว
โอ้
โอ้
อา
ยิ้มปุยๆได้ความฝัน
บาส
อืม
ก็ได้
เก่งอยู่
ชุดจะได้กับเขาหมปู
สุดยอดเลย
สุดอยู่ไดก็เข้าหม้องใดก็เข้า
อืม
อ้าว
อืม
ยืนอยู่กะ
บ่มีพลาด
ยืนอยู่ไกลอยู่ไกลกับเขาวัด
บ่มีพลาด เออ
หวยเลขปูเขาแล้วสนานี่
อืม เรียกปูเขาแล้วพี่น้อง
อื
อืม
อืม
ม
บ่ต้องเอาตัวอื่นเลย
อืม
อืม
ตองวดปูอ่า นิมิตว่าจะได้ได้ก็ปูตองวดนะ
ตัวงวดก็ยังว่านั่นแหละ250นั่นล่ะจะว่าเลขไปเขามาซื้อเลขนั่นล่ะเขาไปซื้อ้เลขเจ้า
อืม โอ
เขาฝากไปบอกปู
ขายเลข ขายเลขนั่นล่ะบัดเทื่อนี้ไปจั่งใดบ่เลขมันอั้นว่าซั่นเลขมันเต็งมัน
เออ
เออ
เต็ง250น่ะว่าซั่น
โอ
ครับ
้
เออ
นั่นล่ะเจ้าของเป็นคนขาย
ครับ
ครับ
อ๋อ
เขามาซื้อเลขผู้เฒ่ามาซื้อเลข
อ่า ผู้เฒ่า
อยู่หน้าบ้านล่ะ
อืม
มาซื้อ
อืม
สองห้าศูนย์นี่บ่ปู
250
โอ
อืม
้
มัน
มีฟันเลยพี่น้อง
มันดังเลยว่าซั่น
อืม ครับ
ตัวนี้มันมันเต็งเลย
อ๋อเป็น
เขาให้ไปซื้อเลข
อืม
สองหาศูนย์
อืมต่องวดเด้นี่
ครับ
อ่า เขาได้ว่ามัน
อือต่องวดแต่ต่อมาก็มาฝันว่าเล่นบาส
มันดังหลาย
เออ
เล่นบอลต่อมาก็มาฝันเกี่ยวกับอันมีศูนย์นั่นเลข
อันที่ว่าเขาไปฝากไปซื้อนี่มันมันผีบ่ปู่ที่ว่าฝากไปซื้อนี่
ว่าคนโยมธรรมดานี่ล่ะเพิ่นฝาก
อ๋อครับ
เพิ่นฝาก แต่ว่าเงินเป็นก้อนๆก้อนๆก้อน
อ๋อ
โอ้
ๆเงินกระดาษนั่น
ครับ
มันเป็นคือก้อนก้อนก้อนคืออันเศษขยะนี่แหม
เออก่อน
เอาเจ้าของมากำมึงเอามึงคือเอาเงินมาฝากไปซื้อเลขคือฝากจังซี่ว่าซั่นเจ้าของว่า
อ๋อ ครับ
มันเป็นมันเป็นบ่เป็นบ่คือเงินแหม
เออ
อืม
คือกระดาษก้อนๆนี่แหม
เออคือกระดาษที่เราหมด
คือก็หยำโยนหยันโยนจิ้มนะ
ยำๆโอ้ ครับผม
เออ
อืม
ก้อนก้อนกลมๆก้อนก้อนกลมๆ
อืมแต่แต่แต่เขาเจ้าว่าเป็นเงิน
ครับ
เออ
ครับ
อันซุมมาฝากอะ
ผู้มาฝากเป็นเงิน
อืม
อืม
ซุมมาฝากเขาว่าเป็นเงิน
อ่ะ
อืม
อืม
ไปซื้อเลขตัวนี้บัดนี้ปู่
อืม ในฝัน
ครับ
คือ
เออ
ผม
ตัวนี้ล่ะ เพราะว่าเอ้าเลขมันคือดังแท้ข้อยว่าน่ะ
เออเขาว่าติ
อืม
ข้อยเจ้าของเป็น
อ่ะ
คนมาฝากเราอะน่ะ
ครับ
อืม
ฝากไปซื้อแหน่เลขตัวนี้ล่ะว่าซั่น
อืม
อืม
พอปู่ปล่อยไปแล้วก็เลยไปฝันว่าเล่นบาสติบัดนี้
อืมบ่บ่มาเล่นบาสโอ้เล่นบาสเล่นบ่
อืม แต่ว่าในในความเป็นจริงปู่ปู่เล่นได้เทียบบ่บาดนี่
บ่แล้ว
คือเออ
แต่ถ้าเป็นอันโยม
เล่นอยู่นั่นแหล้วตอนเป็นโยม
โอ้
เออ
ครับผมตอบ
เล่นทีมจังหวัดพู้นแหล้ว
โอ้
โอ้โธ
เก่งพร้อมต้นเตี้ย
ว่าธรรมดา
เออ
อา
ว่ามันแต่แต่เป็นโยมบ่เคยเล่นจักเที่ยซั่นดอกโอ้ฝันเกี่ยวซั่นดอก
โอ๊ย หาเว้า
เออ
ทีมเขตพู้นแหล้ว
โบ้ยอืม
เรียนเร็วแท้พอไหวเอ้ย
เออ
เออ
ธรรมดาบ่
เออบัดนี้ตั้งแต่หันมาปู่ก็เลยมาบวช
เออ
ก็เลยบ่ได้สนใจเรื่องบ้านได้หยังเดียว
บ่ได้สนใจแล้วมันมันมาฝันจั่งซี้มันมาฝัน
เออ
แต่ว่า
อืม
ส่วนมากสิฝันไปเกี่ยวกับอันเก่านี่ล่ะเล่นบาสเล่นบอลนี่ล่ะ
อืม
ครับ
ครับ
โอ้
เลขที่เขาอะ
อา
ที่ฝันแบบนี้เลย
บ่เคยเข้าเพื่อน
ฝันจั่งซี้
แต่ว่า
อืม
ในฝันน่ะชุดชุดลูกบาศก์ชุด
จุดอยู่ไสก็เข้าอยู่ว่ะ
โอ้โต
โอ้
อ๋อ
พี่น้อง
เอ้าเข้าแม่นแม่นแม่นว่าโอ้คนเขาเบิ่งพวกนั้นเบิ่งก็เฮตึมๆกันอยู่
โอ
มีกล้องเชียร์หลายเดะ
้ โอ้
ครับ
ครับผม
อืม
อืม
ปูก็เลยย่างอยู่สองห้าศูนย์
บ่ได้คิดหยังดอกว่า แต่มันก็ไปฝันจั่งซั้น
ครับผม อืม
ปูก็เลยว่าศูนย์สิมาแหละสิ
เออศูนย์ย้านมันศูนย์ก็ฝันเกี่ยวกับเล่นบอลเล่นหยังนี่
อืม
คันคันน้อยนักนี่มันบ่มาคันคันฝันน่ะบ่บ่มาน้อยนักน้อยหนา
ครับ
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 อืม
นอกจากดวงบ่ดีหรือบ่มาเลย
ครับ
โอ้
แต่ถ้าฝันดวงดีๆนี่เข้าหมด
โอ้
อืม
เลขเข้า
ครับ
อ่ะ
เลขเข้า
เอามันก็สิมี
แต่ว่าข้อยให้กลมวงกลมไว้นี่52 25
กลม
โอ
ครับผม
โอ้คือ้เก่าบ่ปู่
เออ วงกลมไว้หั่นนี่
ป๊าด
อืมตัวนี้เลยลด
อืม
แสดงว่าเลขเลขแต่แต่ตองวัดมาบนนี้ไปใส่
เพราะว่า เลขตัวนี้มาตั้งแต่งวดที่แล้ว
อืม อืมงวดที่แล้ว
ครับ
โอ้
มันน่าออกที่ไตเลยงวดที่แล้ว
โอ
ครับ
อืม
้
แต่มันบ่มาเลยหางวดที่แล้ว
เออ
อ่ามันมาเก่าหนึ่งซะติ
อืม
เออ
เออ มันอาจสิมาตามนี่บัดนี้
งวดที่แล้วปู่ก็เว้าแต่เก้าเด้องวดนี้
เออ
อืม
ปู่เว้าแต่ศูนย์
เออ แม่นอีหลีอยู่
เออ
วนมาวนไปมีแต่เก้า
แม่นอยู่งวดที่แล้วเว้าแต่เก่า
ครับ
หนึ่ง
นั่นล่ะ
อืม
อืม
มันเรามักหลายเก่าเห็นบ่ยังเว้าอยู่อันนี้
ครับ
ครับ
เก่านี่โอ้ยมักกว่ามักกว่าศูนย์ยังว่าอยู่มันบ่มักเก่าเก่าศูนย์บัดนี้
อื ม อืม
เออ
แต่ว่ารอบนี้ปู่เว้าแต่ศูนย์
มอเตอร์ศูนย์
งวดนี้มักศูนย์
อืม
เว้าแต่ศูนย์เออ
อืม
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 สิศูนย์หยังล่ะบัดนี้
ลูกวัดกลมๆก่อนสิ
อืม
ลั่นกับพวกกับมือต้องหานิ้วเลยเนาะยกคือเนาะ
อืมอืม
อ่า
โอ้อ่าเพราะว่าบ่เป็นสิบนิ้วดิ
อาๆ
เออ
พอหับปั๊บพอหับปั๊บปุ๊บมันบ่ล่ะโอ
เออ เออ
เออ
เฮ็ดจั่งใดเกาะ
้เฮ้ยสิไหม
แต่เขาย้อนแต่เขาย้อนสองมือนี่เลยวะ
ฮะ
อืม
เอาปกติโยนสองมือเลยจับปุ๊บเขียนว่าปั๊บเป็นเขียนว่าล่ะเออสองมือเลยเพิ่นโยนมันบ่
อืม
แม่น
แม่นบ่ปู
มันประคองมือหนึ่งนั่นล่ะก็แล้วแต่คนเออ
บ่ข้อมือหนึงบ่ โอ้ขึ้นไปมือเดียวสิ
เออ
โอ
อืม้
เอา
หัว
หาหาบ่พอไหว
สิบ่หาศูนย์ซะบ่ล่ะบัดนี้ ลูกบอลกลมๆเนาะ
หาศูนย์นี่แหละ
อืม
เออข้างอยู่มือนี่เนาะโยนเข้าไปปุ๊บเข้าในบ่วงปั๊บ
อืม
กลมๆอีก
อืม
แต่มื้อนี้แปลกอยู่เดะ
เออ เป็นไงปู
แปลกจังได๋ล่ะปู่
ไปหาหมอมื้อนี้
เอ้าเอ้าเป็นอะไรบาดที่ว่าแปลก
อืมอืมนี่นี่แหละมองแปะพี่น้องมองแปะ
แปลกอยู่เดะ
เอา
ฮะ
เออ
ไปหาหมอแล้วอั่นไปวัดความดัน
ครับ
เออ
อ่า
ไปวัดความดัน
โอ้
เออจับได้ จับได้เลขคิวน่ะ
ครับ
โอ้
ครับ
47
โอ้บัตรคิว
เออ เออบัตรคิว
บัตรคิวสิไปวัดความดัน
เอ้ บ่ที่หาไปหาหมอน่ะ
หาหมอ
บัตรคิวได้
บัตรคิวสี่สิบเจ็ด
สี่ บัตรไปวัดความดันได้ได้เท่าไหร่รู้บ่
เท่าใดล่ะปู่
อะไรปู
107 174
ร้อยเจ็ด
อ้าว
ร้อยเจ็ดสิบสี่ตรงกันอีก
โอ้
บัตรคิวสี่สิบสี่สิบเจ็ดแต่ไปจับ
47
อันไปวัดความดันได้ร้อยเจ็ดสิบสี่
174 มันสูง
อืม
มันสูงป่ะ
สูงโพดว่าซั่น
โอ
ก็เลย้วัดใหม่
มันสูง
โอ้ครับ
พัก
โอ้
วัดใหม่ได้147บัดนี้
โอ้ กลับมาได้ร้อยสี่สิบเจ็ดอีก
เออ
อ่ะ
เอาบาทดิความดัน
ร้อยเจ็ดสิบสี่มันสูง
เออ
เออ ก็เลยเลยเลย
วัดไหม
เออ
หมอให้วัดใหม่
อ่า
วัดไป
วัดใหม่ได้ 147บัดนี้
เออ เออ
เออ
บัตรคิวกับสี่สิบเจ็ดอีก
เออ
เอาตัวนี้สำคัญ
ตอนแรกได้ร้อยเจ็ดสิบสี่
เออ
วันนี้กลับมาร้อยสี่สิบเจ็ด
เออมันมันมันสูงเกินไปโพด
เออ
โอ
หมอว่านะ
โอ้
้ ครับผม
นี่
อืม
ร้อยสี่สิบเจ็ดนี่พอดีเลย
เฮ้ย ได้นั่งไปนึกถึง10กว่านาทีไป ไป
อืม
วัดใหม่ว่ามันสูงอีกแล้วเนาะมัน
อืม
เออ
อ
คิดในใจ
เออ
ืม
ลงมา147แหม
โอ้ เป็นตัวกลับไปเลย
เป็นตัวกลับไปเลย
หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งสี่เจ็ด
อืม
โอ
เออ
เพิ่มไป้บ่ล่ะปู่
อืม
อืม
เพิ่มให้ปูเนี่ยสี่เจ็ดเจ็ดสี่
เออ
หนึ่งแล้วแหล้วหนึ่ง
อืมเออหนึ่งได้บ่
หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเลย
อืม
หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
อืม
พิจารณามึงเอา
สี่นะ
เออหนึ่งเจ็ดสี่โอ้
นี่
ที่แน่ๆ
แม่นดีหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งสี่เจ็ดอ่ะ
อืม
เออ
เอาเพิ่มเพิ่มไว้ อืม
อืม
174เทื่อแรกน่ะ
อืม
อืม
อืมบัตรนี้ก็ได้หนึ่งสี่เจ็ด
วัดเทื่อสองไปวัดใหม่ย่านมัน
อืม
อืม
สูงโพดหมอสิว่าให้หมอ
ครับ
ครับ
สินั่น
อืม
ได้147บัดเทื่อนี้
โอ้
เลขคิวก็47 บัด
โอ
เออเลขคิวกับสี่สิบเจ็ด
้ นี่ขีดเส้นใต้ไว้นี่นี่
อ๋อ อืม
มื้อวานนี่บ่ปู่ก็ได้
อืม
มื้อนี้แล้วนี่
โอ้มื้อนี้
ไปเพิ่งมานี่
โอ้มือนี่มัน
เฮ้ยมื้อ
สดๆร้อนๆ
อ๋อเกือบบ่ทันตัวนี้ปาดโธ่
เช้า
หมัดหมาดเลยบาทนี่เนาะ
อ่าโทษป้าโทษ
147
อืม
มันเคยออก
อ้าว
มันบ่แม่นหยังดอกมันสังเกต
แต่พ่อปูยิ้มผิด
เออ
เบิ่งหลายเทื่อแล้ว
สังเกตมื้อนี่ไปหาหมอมาบ่ได้แท้
อืม
อา
เลขตัวเดียวกันนี่แหละวะติ
อื
เออ
อืม
ม
เฮ็ดจั่งใดก็ไปบัตรคิวกับสี่เจ็ด
เออเลยไปเบิ่ง
วัดความดันหนึ่งเจ็ดสี่
เออ
อ่า
เลขบังเอิญ
วัดไม่ได้หนึ่งสี่เจ็ด
เออ
โอ้ย
เลขบังเอิญบ่ปู
ฮะ
เลขบังเอิญเนาะ
บังเอิญจังว่า
อืม
ไปหาเบิ่งลอตเตอรี่
อืม
โอ้
บ่มี
เอ้า
มีมีใบหนึ่งมันมีแต่347ว่าซั่น
โอ้ก็ต้อง
อืม
ก็
ไทยสี่เจ็ดอยู่
เลยเอาไว้
อืม
สองใบหน้าโรงบาลนั่นล่ะ
โอ
ครับผม
้
อืม อ้าว
อืม
แต่ว่าบังเอิญอยู่บังเอิญโอ้
อืม
บัดเลขคิวขึ้นไปฮอดปั๊บไปไปเบิ่งเลขคิวมันก็ 47โลดเอ้า
เออ
ครับผม
ก็ต้องรีบเอาไว้ยามมันสิคนมาหลายมันสิหลายกว่าเก่าอะนะ
โอ
โอ้
ครับผม
จับขึ้นมา 47บัด
้
อืม
อืม
ไปวัดความดันเลยป๊าดขึ้นมา174 ป๊าด
อืม
อืม
ตัวก็เลยนั่งไปมื้อหนึ่งโอ้ยเข้าไปหาหมอกูจะเอาความดันสูงๆไปให้หมอหมอสิให้กูละเนาะว่าซั่น
เออ
อืม
หมอจะจมเลยเตี้ย
เออ เออ
อื
ก็เลยไปวัดใหม่
ม ครับ
ไปวัดใหม่ตื้อๆๆๆ
โอ้
ป๊าบขึ้นมา147เอ้า
โอ้ให้ทั้งไปทั้งกลับเลยบ่ปู่
เออ
ทั้งสองตัว
ทั้งสองตัวอีก
บัตรคิวสี่สิบเจ็ดติปู
เออ
เออ
ป๊า
บัตรคิว 47
ด
โอ
อีก
เอาฟังมึงเด้อพี่น้องแนวทาง
้
อา
โค้งสุดท้าย
โอ้ไปตัดเด่นเอาเด้อครับเด้อ147นี่
อืม
มีบ่เนาะ FC เนาะ
อืมอืม
อืม
อืม
ผู้อะไรมาใบหนึ่งอยู่
เออผู้ใดไปหนึ่งกันบ่
อืม
ว้าว
อืม
ได้แต่มันเอ่อเอ่อ
ถือใจผู้บางคนน่ะเนาะบาดเนาะ
เออ
หลักหลักร้อยมันบ่ได้นั่นล่ะหลักร้อย
โอ้
เออ
โอ้
เดี๋ยวจะสี่เจ็ดมา
อ่า
347
อืม
ครับ
อืม
กลับบ่มี กลับบ่ได้
อืม กลับบ่ได้
อืมเอา
อืม
ว้า
อืม
โอ้ยตัวนี้แหละเนาะปูเนาะ
มันเป็นจั่งซั้น
ครับผม
อืม
อืม
ฝากตอน FC ด้วยครับผม
มันเลขดังอีกตั้งหากบัด
เออ
อืม
อืม
ดังหลายก็หาบ่ได้เด้
ครับ
เออ
อืม
อา
อืม
เอา
เลขเก่งเขาอีกซ้ำบัดนี้
โอ
โอ้้ เอา
อาจารย์แหละ
อืม
บ่ฝันเมื่อคืนบ่ฝัน
บ่บ่บ่ขึ้นบ่ฝันแต่
ใจมันโพงไปหาหมอโพด
โอ้คือคือจะน้ำหมอ
โอ้ได้ไปหาหมอ
ก็เลยไปหาหมอนี่เรียกก็
เลยได้สี่สิบเจ็ดมา
เออ
ก็ได้ตัวนี้
กับหนึ่งสี่เจ็ดกับเจ็ด
เออ
เออ
สี่หนึ่งพี่น้อง
อืม
เออ
ถือว่า
เด็ก
บังเอิญสุด
แม่นอีหลีเด้อืม
อืมคือสิตรงกันคักเนาะปู
อืม
ยังว่า
โอ้
ๆความ
วัดใหม่ก็ได้โอ้น้อยลงบัดนี้กลับกลับเลขเลย
อ๋อ ครับ
เออ
เออเพราะว่าเพราะว่าสูงคักเนาะปูเนาะหนึ่ง
อืม
โอ้ยสูง
เจ็ดสี่นี่สูงคักเด้
174น่ะ
อันนี้
เออ
สูง
มาร้อยสี่สิบเจ็ด
สูงหมอนี่จั่งใดหมอก็ต้องเอานอนโรงบาลล่ะมื้อนี้
อืม
โอ้
เออ
พะวงเลยติปู
วัดใหม่นี่มันสิบ่ขึ้นไป200พู้นบ่คิดในใจ
เออ
เออ
ครับ
วัดใหม่ปึ๊บๆๆๆเขาว่างหมดแล้วนี่เข้าไปวัด
อืม
ค่ะ
อืม
โอ้
147อ้าว
โอ้
อืม
ลดลดลงเป็นตัวกลับทันทีเลย
เออ
เป็นตาเงิดอยู่เด้อเนาะ
เออสิรบเป็นตัวอื่นก็บ่ติ
เออ
เออ
โอ้ย
เออ
อืม
เอ
แป ลกมากเลย
อ้าว
พี่น้องเอ้ย
ก็เลยคิดเจ้าของเลยคิดว่า
ครับผม
เอ้ยจับบัตรคิวก็ได้สี่สิบเจ็ด
ค่ะ
อ่า
บัตรไปวัดเทื่อแรกก็ร้อยเจ็ดสิบสี่
ค่ะ
ครับผม
อ่า
วัดวัดเทื่อหลังก็ร้อยสี่สิบเจ็ดบัตรเทื่อหลังนี่พอใจแล้วเด้หนึ่งสี่เจ็ดนี่
โอ้
โอ้
พอใจแล้วมันมันบ่หลาย
ครับ
เออพอใจ
มันบ่
เออครับผม
แล้วหนึ่งสี่เจ็ด
หลายอันหมอเขาไปหาหมอหมอก็สิบ่ให้บ่ว่าให้
อืม ครับผม
เออก็เลยเอาเอานี่ละหนึ่งสี่เจ็ดนี่ละ
อืม